สาม
พี่กล่องค่ะ
อ๋อ วันนี้อะไรอะของ <laughs> ทำไมของมาเยอะจัง
เยอะมาก
เยอะเฟอร์นะคะ มาดูซิอันนี้อะไร
หนังสือเคม
หนังสือเคม
แปง
เฮ้ย อะไรอะ
คุกกี้ชาอู่หลง
เฮ้ย
ชาหลงอู่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย อะไรอะเนี่ย
มีนมไม่ด้วย
เฮ้ย ก็ส่งผิดเป้าไหนดูดิ ส่งให้ใคร ส่งให้ใคร แกดูชื่อใหม่ดิ
มายุราสมสิน
ฮะ
คุณมายุราก็ถูกแล้วไง
ฮะ
อันนี้คือเจซีน่าหรือเปล่า
มายุราโตแล้วนะ ส่งนมให้มายุราเหรอ
กินซะจะได้โต
<laughs> อะไรอ่ะ
คุกกี้เนย กลิ่นวานิลา โห มีแต่ของอ้วน ไดเอทรู้ไหมช่วงนี้
ไดเอท
พี่กิมไดเอทไปหนูไม่ได้
อ๋อเรื่องอ๋อขอบค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมาก <laughs> ลูกน้องมันเกิดเก้าน่ารักที่สุดในสามโลกเลย โอเคไหนมาดูกล่องต่อไปนี้มีอะไรบ้าง
อะไร อันนี้ร้านนิยายรัก
เอ่อเคลมเรื่องอะไรเนาะทำไมช่วงนี้หนังสือเคลมเยอะเนาะน้องบุ๋มเนาะ
มาทุกวันเมื่อวานก็เยอะ
เกิด เมื่อวานเรื่องอะไรมั่งนะ อะไรนะฮองเฮาเล่มสอง
แล้วก็มีคนท่อง
เออ
แล้วก็มีที่ส่งผิดไป
<laughs> ส่งผิดไปก็หักตังแอดบุ๋ม
คืออันนี้ไม่เกี่ยวนะ คืออันนี้
<laughs> อ่ะพี่เปียบอกแล้วว่าหักรวม <laughs> ฟังเสียงหัวเราะให้ดีๆ
มันสะใจมาก
<laughs> อันนี้ส่งมาทำอะไรเนาะลูกค้าบางคนนะส่งมาเสร็จปุ๊บก็จะโทรตามกำกับมาว่า อย่าเพิ่งส่งคืนมานะ เดี๋ยวพี่กำลังสั่งออเดอร์ใหม่อยู่
โอ้ยคนท่องเยอะจริง
อ๋อจ้าโอ้เหมือนกันเลยอ่ะเมื่อวานนี้ก็เคมคนท่องยุทธอ่ะ หน้าเดิมไหมคะ
ที่มีปัญหาเหรอ
อ๋อ พี่รู้แล้ว พี่รู้แล้ว อันนี้ อันนี้น้องบุ๋มส่งเกินไป พี่จำได้แล้ว น้องบุ๋ม ถ้าเกิดยังไม่ได้แกะเงี้ยลูกค้าบอกแล้ว อืม อ่ะ ดูกล่องต่อไปซิ อันนี้ อันนี้เป็นผลงานแอดบุ๋มส่งเกินค่ะ ลูกค้าสั่งหนึ่งแอดบุ๋มส่งสอง
เป็นโปรทางร้าน
ลูก ลูกค้าบอกจะส่งมาทำไมพี่ได้แล้ว
ข้าวอะไม่ใช่โปรทางร้านนะ ไม่อยากเสียตังค์ส่งกลับให้อะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาตังแอดบุ๋มใส่ไป สบายใจ
ไม่ได้นะหวยหวยไม่ถูก
แหมมีถามเมื่อวานเห็นเงียบๆไปนี่คือไปทำอะไรนะซื้อหวย
ลุ้นหวย
ลุ้นหวย
เก่งเก่งเลยเก่งจนฉี่จะราด
<laughs> โอ
แล้วแล้วมันก็ไม่ออก
้ อ่ะ อุ้ยลูกค้าน่ารักอ่ะใส่ไอ้นี่มาให้แบบอย่างแน่นหนาอันนี้ดีมากเลย อันนี้อะไรเนาะถุงขนมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยห่อดีมากเลยอันนี้อะไรอ่ะแจ้งไหม
น่ารักเชียว ห้อง น่าแจ้งมาในกระดาษแปะ
มีกระดาษแปะมาอันนี้คือการเคลมที่ถูกต้องนะคะถ้าเกิดลูกค้าส่งมาแล้วลูกค้าไม่แปะกระดาษมา
หนูไม่รู้
แอดบุ๋มก็จะนั่งงงของใครเนาะส่งมาเรื่องอะไรเนาะส่งมาทำอะไรเนาะ
แล้วก็ต้องไปรื้อประวัติ
วางไว้ดีกว่า
แล้วก็โทรมาว่าทำไมยังไม่ได้
เอ่ออยากได้เคลมคืนกลับเร็วๆนะจ๊ะต้องแจ้งอย่างนี้ถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูซิพี่เขาเขียนมาครบไหมโอ้โหน่ารักมากเลย
อันนี้คือที่ถูกต้อง
อันนี้ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือจะแจ้งเลขออเดอร์ แจ้งเลขออเดอร์เสร็จปุ๊บก็ส่งเคลมเนื่องจากอะไรเล่มสองหน้ากระโดดกระโดดกระโดดไปไหน อ่าแล้วก็มีปัญหาของหนังสือหน้าที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้อันนี้คือการส่งเคลมที่ถูกต้องนะคะอันนี้นิยายรักก็จะรีบส่งเคลมกลับให้โดยด่วนเลยถ้าเกิดทางเรามีของ อ่า
แอดบุ๋มก็จะไม่มึน
มาดูกอ อ่ะเดี๋ยวไหนดูต่อตีอีกกล่องหนึ่งอะไร
อ่ะ
อืมพี่นิวจะไปพี่นิวจะไปหาอะไรทำแล้วใช่ไหม
ตามยืน
อ่ะ <laughs> พี่นิวมองวันนี้พี่บุ๋มจะแกะอะไรเนาะ
ไม่มี
ว่าแต่วันนี้พี่นิวจะทำอะไรให้เจ๊เจ๊ทานนะ ไม่เอาแล้วนะปลาไข่อะ <laughs> ไม่ไหวนะ อันนี้เรื่องอะไรเอ่ย อืม พี่บุ๋มลุ้นทุกออเดอร์อะ <laughs>
อันนี้จะมีมาให้หนูไหมเนี่ย
อันนี้อะไรเนาะ
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
นี่คืออะไร
เอ๊ะซินเดอเรลล่าอันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะงง อ๋อ
อ๋อ
พี่สาวเราส่งมาให้เรา อือหืออันนี้ต้อง
ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะคุณพี่ อันนี้ญาติเราเองอันนี้เดี๋ยวเดินไปโวยได้แล้วพี่จะส่งมาทำไมบ้านอยู่ข้างๆกันเนี่ยโอเคผ่านค่ะ <laughs> หน้าตีจริงๆอ่ะบ้านอยู่ใกล้กันจะส่งไปรษณีย์เพื่อต้องลืมแน่ๆเลยเนาะบุ๋มนะ
เออพี่เอ๋ส่งมาไหม
เออนั่นติพี่เอ๋
ส่งมาไหมคะ
<laughs> น้องงงนะเนี่ย อยากลองเหรออยากลองไปรษณีย์ไทยรวดเร็วทันใจพี่เอ๋เปล่า
วันนี้เหมือนอึดอัดอะไปตอนนี้
เออ มาแต่พี่บุ๋มแบบแบกแอคเลยทีเดียวเมื่อเช้านี้อันนี้อะไรเนาะ
ตอนนี้น่าจะเป็นหนังสือแหละ
เนาะพี่ก็ว่าน่าจะเป็นหนังสือ
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอะไรนะ ถ้าถ้าถ้าถ่ายวิดีโอแล้วมันสั่นๆนะ ลูกค้าก็อย่าว่านะ พอดีมีคนเขาบอกว่าจะซื้อกิมวอลให้กิมแต่ก็ยังไม่ได้เลยปอาทิตย์แล้วอะ <laughs> เนื่องจากเป็นคนที่มือไม้สั่นมาก ลูกค้าอาจจะเวียนหัวนิดนึง มีรุ่นพี่ลูกค้าเนี่ยแหละ บอกว่าน้องกิมควรจะใช้อะไรนะ อะไรวอวอกิมวออ๋อเพื่อนกันชื่อเหมือนกัน กิมกิมเหมือนกันคงใช้กันได้ดีนะบุ๋มเนาะ <laughs>
อ๋อ อันนี้เข้ามาเติม
แหมแกก็แย้มให้ฉันดูมั้งสิ
แต่แน่น
โอ้ยขายดีที่สุดเลยเรื่องเนี้ย ช่วงเนี้ยแบบ perfect มาก ดีเลยกำลังขาดพอดีของหมดพอดี ต้องรีบขายรีบขาย ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้มาแกะกล่องกันใหม่นะ